สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Ford Mustang รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถสปอร์ตในตำนานที่กลับมาอีกครั้งพร้อมการปรับปรุงที่น่าตื่นเต้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ Mustang สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของรถสปอร์ตอเมริกันด้วยกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ ประดับด้วยโลโก้ม้าป่าที่เป็นสัญลักษณ์ ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวเสริมความสปอร์ตด้วยฝากระโปรงหน้าที่มีช่องระบายอากาศ และเส้นสายตัวถังที่ดุดันและทรงพลัง มาดูที่สมรรถนะของเครื่องยนต์กันบ้างครับ Mustang สองพันยี่สิบห้า มีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่น่าสนใจ เริ่มจากเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดสาม ลิตร EcoBoost ที่ให้กำลัง สามร้อยสิบห้า แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดสำหรับผู้ที่ต้องการความแรงยิ่งขึ้น มีเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด ห้าจุดศูนย์ ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตร โดยสามารถเลือกได้ทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ภายในห้องโดยสารของ Mustang สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้ทันสมัยและเน้นการใช้งานที่สะดวกสบาย แผงหน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้ว และหน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบสามจุดสอง นิ้วทำให้การควบคุมและการแสดงผลข้อมูลเป็นไปอย่างราบรื่นและชัดเจน ระบบ Infotainment รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อความบันเทิงและความสะดวกสบายในการเดินทาง ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Mustang สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ ระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบตรวจจับจุดบอดเพื่อความปลอดภัยสูงสุดในการขับขี่ สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Mustang สองพันยี่สิบห้า รุ่น สองจุดสาม L EcoBoost มีราคาเริ่มต้นประมาณ สาม ล้านบาท ส่วนรุ่น ห้าจุดศูนย์ L วี แปด จี ที มีราคาเริ่มต้นประมาณ สี่ล้านห้าแสนบาท อย่างไรก็ตามควรตรวจสอบราคาล่าสุดและโปรโมชั่นกับผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการเพื่อความถูกต้อง เมื่อเปรียบเทียบกับรถสปอร์ตในระดับเดียวกัน เช่น Chevrolet Camaro และ Dodge Challenger Mustang สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นด้วยการผสมผสานระหว่างสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม เทคโนโลยีที่ทันสมัยและดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถสปอร์ตที่ครบครันทั้งความแรงและความสวยงาม ขอบคุณทุกท่านที่รับชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ